สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็พาย้อนไปในปี สองพันสิบแปด นะครับ กับการแข่งขันเกม Dragon Ball FighterZ ครับ ก็จะเป็นงาน World Tour ไต้หวัน Fighter Major นะครับ แล้วก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ โดย
一批
คาซูโนโกะนะครับ
海中龙对上二B 勾一进
อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มาจากฝั่ง winner แล้วก็
斗魂二零一八
ขวามือเนี่ยก็จะเป็นโก อิจินะครับมาจากฝั่ง loser
Dragon Ball FighterZ 总冠军赛。
สำหรับตัวละครของคาซูโนโกะนี้ก็จะมีอ่าโกเทนคูส อัลติเมทโกฮัง แล้วก็หยำฉานะครับ
呃，如果聊天室有日本观众，可能会说啊，你们就在日本打就好
ซึ่งหยำฉาเนี่ยถือว่าเป็นตัวไฮไลท์ของคาซูโนโกะเลยนะครับ เพราะว่า
了。 <laughs> 我这也证明了这两位可以说在世界都是顶级的
ในช่วงเวลาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะลงความเห็นกันว่าหยำฉาเนี่ยเป็น worst character หรือว่าตัวละครที่อ่อนแอนะฮะ
实力哦。
แต่ว่าคาซูโนโกะเนี่ยสามารถเล่นหยำฉาออกมาได้แบบว่า
可是
เทพอะฮะ เออคนอื่นเล่นกากแต่แกเล่นเก่งอะเอาประมาณนี้ครับ ส่วนของฝั่งโกอิจิเนี่ย
七零五翻。
อ่า ก็จะมีทางด้านอัลติเมทโกฮังนะครับ แล้วก็เบจิต้า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าทางด้านของ
当然不是说要他们回练
พ่อโกคูมันชื่อเลยนะบาดักอ่าเป็นบาดักนะฮะถ้าถ้าเรียกชื่อไม่ผิดนะ
对，哦，
对，现在先连到是
ครับ อ่าเกมเริ่มแล้วนะฮะ
哇，
啊，卡兹诺口这边先
ตอนนี้ครับนี่ครับโกเทนคูนะฮะไล่ยำอัลติเมทโกฮังอยู่นะครับ
啊，过去一样，
ก็อัลติเมทโกฮังของโกอิจิจะเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ครับมาแล้วท่าไม่ตายครับโก
先叫鬼魂，那可以还可以反攻哦。
前跳的在被追击，
ทมิไซ attack ปลุกผีมาสี่ตัวนะฮะเป็นท่าที่ไว้ใช้ mix up ได้ดีมากครับ
那
哇，卡兹诺，
原作都有了吼。
ก็เกมนี้นี่เล่นกันแค่
对，那当然要被强迫
ยกเดียวนะฮะหนึ่งเกมคือหนึ่งยกนะครับ
多得两次哦。
打的压制。
จบแล้วคือจบเลยฮะเหมือนกับมาเวลนะครับแต่รายละเอียดปลีกย่อยนี่ต่างจากมาเวลนะฮะอย่างเช่นไม่มีจังหวะ incoming แล้วก็
哇！
อ่าการป้องกันเนี่ยมีมีท่า parry หรือว่าท่าปัดก็จริงนะฮะแต่ว่า จะไม่ได้ป้องกันดีเท่ากับเกมมาเวลนะอันนั้นเขาจะมีเป็น Advancing Guard นะฮะที่คอยช่วยแล้วนี้โอ้โห เบจิต้าพลิกได้ดีครับ Vanish Attack มาตีข้างหลังนะฮะ
等到了，
Vanish Attack ก็คือการ teleport นะครับ teleport มาตีหลังนะฮะ
现在还没有三条气哦，还算安全范围。
ก็ใช้หนึ่ง gauge นะฮะเกมนี้เก็บได้สูงสุดเจ็ด gauge นะครับ
去举一下，取消。
เรียกว่าใช้ท่ากันเพลินเลยฮะแต่ตรงนี้ครับโดน pressure อยู่ครับสำหรับทางด้านของคาซูโนโกะครับโอ้อัลติเมทโกฮังก็
回收血量吗？虽然只有一点点，
ออกมาก็ถูกยำเลยฮะ
我选择继续压制哦。
เจอป่าเบเรายำเข้าไปครับสำหรับเบจิต้านี่เป็น
哦，
ตัวละครที่ต้องบอกว่า
这一版的
โดย overall เนี่ยหรือความสามารถรวมๆเนี่ยเป็นระดับกลางนะครับแต่ว่า
理查动画点。
assist ของเขาเนี่ยดีเป็นลำดับต้นๆในเกมนะฮะ
哎，
ส่วนอัลติเมทโกฮังเนี่ย top tier ครับเป็นตัวละครที่ มีเกมบุกที่สุดยอดมากนะมีอ่ามีการ pressure ที่ดีมากครับเพราะว่า block string แกเนี่ยค่อนข้างยาวครับแล้วก็น่ากลัวครับนี่ครับมีหล่อฮะหล่อ overhead เนี่ยหล่อ overhead แล้วก็เนี่ยแย่ล่างฮะ คู่ต่อสู้นี่หลงกันเยอะนะฮะมาใหม่ๆนี่คืออัลติเมทโกฮังนี่แบบโอ้โหไล่กระทืบเละเทะหมดฮะ แต่ตรงนี้ครับใช้ซุปเปอร์ครับแล้ว tag โกเทนคูมาเอาทาวอลเลย์บอลฮะ ท่านี้เอาฮะเฮ้ย ตบ attack ตูมไม่ตายนะฮะแต่ก็เลือดจะหมดเอาออกเปิด sparking แล้วไหมครับเนี่ย
要小心。
อืม
哦，
เปลี่ยนเป็นบาดักออกมาแล้วเปิด sparking นะครับ
哦，不会因为没有气而不能追加。
sparking นี่ก็
是，不过这样毕竟是锁住Low One，
ค่อยๆฟื้นเลือดนะฮะแล้วก็เพิ่มโจมตีด้วยนะครับ
等于是他的专业发挥到优势哦。
ต่อเลเวลหนึ่งก็อาจจะแค่นิดเดียวเนี่ยหมดแล้วฮะถ้าเป็นเลเวลสามก็จะนานหน่อยฮะ
两边Sparking 都没了。
อันนี้เป็นซีซั่นหนึ่งนะครับ ขอเรียนให้ทราบก่อนเป็นซีซั่นแรกก็ ตอนนี้เนี่ยอ่าเอาตามไทม์ไลน์จริงนะ ยังไม่มีใครเต็งนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าต่างคนต่างหัดเล่นนะแล้วก็มาแข่งกันนะครับ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเกมออกมาใหม่ๆนะครับในซีซั่นหนึ่ง โหลดตรงนี้บาดาครับโอ้โหท่าซุปเปอร์สวยฮะ และจับทุ่มครับจับทุ่มเกมนี้นี่เรียกว่า Dragon Rush นะครับ สามารถตามไปต่อ combo ได้นะฮะอืมตบลงมาและยังไงต่อครับ ต่อด้วย super tag ไปที่ต้ามา Big Bang Attack เรียบร้อยครับโกเทนคูดไปแล้วครับ อืม ultimate โกฮังเข้ามาครับนี่ครับไม่มีจังหวะ incoming แบบมาเวลนะฮะทำให้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับสำหรับฝั่งที่อ่าเปลี่ยนตัวเข้ามาครับ แต่ตรงนี้ ultimate โกฮังครับโดนเบจิต้าครับป่าไปเองแล้วครับเจอนี่ฮะ เรียบร้อยไหมฮะ อ่าไม่มีอะไรต่อนะฮะอ่า แก้ทุ่มได้ครับ โกฮังจะเข้ายังไงครับเบจิต้านี่โซนดีนะครับทำไปเล่นไป อืมเนี่ย super dash เข้ามาแต่เจอโกฮังสวนครับ กระแทกกำแพงต่อ combo แล้วโกฮังแล้ว อืม เรียบร้อยไหมฮะเบจิต้า โอ้ combo ยาวนะฮะสามที่สองฮิตอ่ะหลุดและอืมรู้ทันกันครับทุ่มไม่เป็นผลนะฮะ โอ้ ยิง beam แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะโอ้ super dash มาสวยครับ ultimate โกฮังกำลังจะไปนะ ultimate โกฮังครับไม่นานหรอกครับจังหวะนี้ Big Bang Attack และซ้ำด้วยนี่ครับซุปเปอร์ของทางด้านของบาดักนะฮะ โอ้โหนี่ปู่ทำลายแล้วนี่ฮะมาแล้วครับตัวไฮไลท์ครับหยำฉาฮะตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเก่งนะฮะและตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเชื่อว่ามันเก่งนะแต่คาซูโนโกะครับ เล่นหยำฉาเนี่ยโหดมากฮะ เป็นตัวบุกที่ mix up ได้ดีนะครับสามารถมีท่า side switch อ่าล่อหลอกหน้าหลังนะฮะทำให้คู่ต่อสู้ปั่นป่วนงงได้ครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะฮะเพราะว่า พวกท่ายิงพลังแกเนี่ยกากนะฮะบอกตรงว่ากากครับ ตอนนี้ฮะหยำฉาตัวมีมนะฮะเอาสะใจครับนี่กำลังจะเก็บสามนะครับเนี่ยหยำฉา เก็บไปแล้วสองตัวครับโอ้เหลือ ultimate โกฮังครับนี่ครับ low tier เจอ top tier นะฮะ low tier จริงหรือเปล่าหยำฉาครับแสดงให้ดูครับคาซูโนโกะจะแสดงให้คุณดู แต่ตรงนี้ครับหยำฉาเจออัดอยู่นะฮะอือหือผมไม่ไม่ค่อยชอบไปโกฮังสีเหลืองเลยดูมันแบบโอ้เป็นแปะยังไงไม่รู้ฮะนี่ฮะ side switch และ vanish แหมและเมื่อไอ้ครั้งครับโอ้โห side switch มาอย่างนี้แบบ เจอหมับยุคิวหมาป่านี่แบบงงฮะไม่รู้จะมาซ้ายมาขวามาหน้ามาแล้วปิดท้ายด้วยบอลพลังจิต อ่ะไม่ตายครับยังไม่ตายอันนี้เมโกฮังยังไม่ตายอ่ะ อันนี้เมอ่ะตอนนี้เล่นเกมโซนแล้วครับ อ่ะไอไอไอยิงลูกพลังลูกลูกเล็กๆเนี่ยสามารถใช้ super dash พุ่งใส่ได้นะครับอ่ะและตรงนี้พลาดครับเรียบร้อยครับเสร็จย้ำช้าครับโอ้โหย้ำช้าครับ เก็บสามตัวรวดครับนี่เสียงปรบมือเกลียวกราวนะฮะนี่เป็นช่วงที่เกมออกใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเก่งกาจแค่ไหนนะครับ และยำฉาเนี่ยเป็นตัวละครที่แฟนๆคาดหวังเยอะนะครับเพราะว่า ถึงมันจะเป็นตัวมีมแต่จะเป็นตัวละครที่แฟนๆรักเยอะนะฮะแล้วแฟนก็คาดหวังเนี่ยก่อนเกมจะออกเนี่ยหุ้ยมันจะเก่งไหมว่ายำฉาเก่งว่ายำฉาซึ่ง ณตรงนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะณไทม์ไลน์นะนะเพราะว่าคนอื่นเล่นเนี่ยไม่ค่อยเก่งอะแต่คาซูโนโกะเล่นเนี่ยเทพครับเพราะฉะนั้นมันก็ก้ำกึ่งครับว่าตัวมันจะเก่งหรือไม่เก่งฮะ แต่เรามาดูตรงนี้ครับโกเทนคูนฮะปะทะกับอัลติเมทโกฮังสีเหลืองครับ โอ้อัลติเมทโกฮังพลาดเลยฮะ โกเทนคูนยังไงดีฮะ งัดต่อ combo ขึ้นไป ตบลงมามีอะไรต่อไหมครับ โอ้ super kamikaze attack ครับ set up แล้วครับและโอ้เจอวานิดอ้อไปเตะหลังครับหายไปเลยฮะไอที่ทำมาเมื่อกี้ครับ และโดนเองแล้วครับตอนนี้โกเทนคูดนี่ครับพี่ทำน้องนะฮะนี่ฮะพี่ทำน้องครับพี่ไม่มีปานี่ฮะ พี่ยังไงพี่จบ combo แบบไหนครับพี่ครับ เปิดนี่ฮะเปิดพลังแล้วเจอซ้ำด้วยคุณปู่ครับโอ้โหคุณปู่โหดร้ายจริงๆอ่าแล้วครับอัลติเมทโกฮังแดงฮะเจอกับบาดักนะฮะ จะเข้ายังไงครับบาดักอืมนี่ครับมีเบจิต้า assist นะฮะ assist ที่ดีเป็นอันดับต้นๆนะครับ ใช้กดดัน pressure ก็ได้ใช้ต่อ combo ก็ได้นะสำหรับเบจิต้า นี่โอ้โหอืมนิดเดียวฮะแหม ยังไงครับโกฮังโกฮัง pressure ดีฮะโกฮังอืมแต่แก้มาได้ครับบาดัก โอ้นี่ครับเจอ ดี พี เข้าไปฮะพยายามจะเข้าหาบาดักจะเจอ ดี พี ของโกฮังสีเหลืองเข้าไป นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังเชิญกันอยู่นะฮะหาจังหวะอยู่นะยังไม่เข้ากันเต็มตัวนะครับ
来讲哦，这时间
ยังไงคาซุโนโกะเข้าไปกดดันได้ไหมอืม ยังไงฮะคาซุโนโกะกดดันยังไงดิอืมแตะรัวแล้ว
还是很厉害。
โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โหแต่แตกกันได้แค่จังหวะเดียวนะครับ คือเกมนี้นี่ กันยากนะครับคือสายตาต้องดีจริง reaction ก็ต้องไวนะฮะ คือการได้ชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะกันได้ตลอดไปแล้วตรงนี้ครับแท็กย้ำเช้าครับบัตรฮิวเขียวมาป่าครับ เวลสามเลยนะฮะ ยังไงครับนี่โหเลือดกระฉูดนะแล้วอืมอ้าวพลาดนะ เจอเขาเนี่ยเปลี่ยนอนิเมะโกฮังมาครับแล้วเปิด sparking ครับโอ้แล้ว นี่ครับท่าไม้ตายโอ้มของอนิเมะโกฮังนี่เวลาท่าไม้ตายเขาจะเรียกน้องมาด้วยฮะโกเทนมาช่วยยิงครับ แล้วถ้าแบบว่าในทีมเนี่ยมีโกคูนฮะมันก็จะกลายเป็นสามคนแล้วพ่อลูกฮะ ออกมายิงพร้อมกันก็มันก็เท่ไปอย่างนะฮะเนี่ยฮะอันนี้ไม่มีโกคูในในทีมแล้วถ้ามีโกคูนี่โกคูก็มาช่วยยิงครับ โอ้แล้วตรงนี้หยำฉาโดนไล่ยำอยู่นะฮะ เจอ combo ปึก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 ตบลงมาตบลงมาไหมตบลงมาแล้วเปิดท่าไม้ตายไม่มีแท็กนะฮะอ๋อของเกตไม่มีมีเกตแค่นี้แล้วยำฉาเดียวกาพลิกคืนครับ
这边可以
ใช้บอลพลังจิต ฟาดไปแล้วมีอะไรต่อไหมตีครับโกฮังยิงพลัง โอ้ไม่ออกนะฮะมาแค่หลอดเดียวนะฮะ น้องเลยไม่มาไม่มาช่วยนะฮะอืมเจอดีพีไปครับ โอ้โอ้โอ้แม่กันได้นะฮะอืมจังหวะเกือบแล้วนะครับสำหรับโกฮังสีเหลืองที่โอ้โหแล้วนี่ anti-air สวยครับ ถึงกับหน้าหน้าหงายฮะพุ่งเข้ามานี่เจอถีบหน้ายอดหน้าเข้าไปฮะ
百裂脚被那个踢掉
โอ้โอ้สไลด์ไปไม่ถึงนะฮะ โดดแล้วจะบอกว่าไออัลติเมทโกฮังนี่แบบโกนรกเลยฮะ hitbox ใหญ่มากนะฮะเป็นตัวละครที่แบบว่า ออกมาใหม่ๆนี่คนยังเกลียดเลยฮะคนที่ไม่ได้ใช้นะยังเกลียดเลยคนที่ใช้เขาแบบมันเขาแหละฮะเพราะตัวเก่งครับ แล้วก็อีกตัวอีกประมาณ สองสาม ตัวที่เก่งก็จะมีอ่าบาดักเนี่ยเก่งครับ แล้วก็ทางด้านเซลแล้วก็หมายเลข สิบหก เนี่ยเก่งพวกนี้เก่งฮะ
猫一下，
เป็นตัวละครระดับ top นะฮะ
再来一次连段，
แต่ตรงนี้ครับบาดักซุปเปอร์ยัดเข้าไปแล้วแท็กนี่ครับเบจิต้าปิดเกมครับ โอ้โหนี่
只剩下
สถานการณ์นี่คุ้นๆนะฮะสามหนึ่งนะฮะแต่เลือดฝั่งโกยจินี่โอ้โหแทบจะเต็มทุกตัวนะครับ หยำฉานี่งานงานหนักนะฮะจะพลิกนี่คือ โอ้แต่ตอนนี้งานหยาบแล้วครับหยำฉาครับไม่น่ารอดนะฮะเจออย่างนี้ไปป๋าเบ้จะปิดเกมยังไงป๋าเบ้ซุปเปอร์เลยไหมนั่นแหละครับป๋าเบ้ยิงทิ้ง
翻成了一比一平手。
โอ้เสมอหนึ่งหนึ่งเลยฮะมันจริงๆฮะ โอ้เป็นเกมที่แบบว่า
对战内容越来越
แหมผมก็ทิ้งไปนานนะเล่นแค่สองซีซั่นนะครับมาหลังๆนี่ไม่มีไม่มีเงินนะฮะไม่มีเงินเติม ดี แอล ซี นะเพราะว่าเติมทุกเกมไม่ไหวนะครับช่วงนั้นฮะโอ้โหเล่นเกม fighting หกเจ็ดเกมเติมทุกเกมก็ไม่ไหวนะฮะ จนฮะบอกเลยตอนนั้น เอาเลยฮะโกอิจิ โกอิจิเจอบี้อยู่นะฮะเจอคาซุนโกะไล่บี้ครับอืมโกเทนคุดอืมโกเทนคุดได้ combo แล้วฮะ นี่ครับประสานการกับพี่ชายนะฮะ ตบลงมาใช้ท่าอะไรครับ
一样鬼魂压制，还会被你吗？
โกคามิเซ่แอคคา
这边要不要等？啊，这一次不给你等哦，
อ่านี่รอฮะรอจังหวะแล้วครับไม่ผีผามนะคาซุนโกะ
脱掉，漂亮。
อ่าป่าเบ้มาครับป่าเบ้เจอลูกครับลูกผสมเพื่อน <laughs> จะทำลูกชายลงไหมครับป่าเบ้ครับ
可以再纠结一下。
ป่าเบ้ super dash ไปทำอะไรไม่ได้ครับรับเสร็จนะครับอ่าเอาเป็นตัวรองครับทีที่โดนโจมตีเป็นตัวรองฮะตัวหลักยังกันได้อยู่ครับโอ้โหเนี่ยดูการ pressure ของโกเทนคูครับ
脱掉，哇，各位全部
อืมแต่ แหม
在角落，
เจาะยากมากเลยฮะโอ้โกยจินี่กันเหนียวนะฮะกันหนึบเลยฮะบอกเลยว่าแบบโอ้โหป้องกันดีแล้วเนี่ยได้สวนกลับแล้วครับ
巴达克
เอาบาดักยัดซุปเปอร์เข้าไปอือหืออย่างนี้นี่ทำหลานอย่าทำหลานไม่อย่าทำหลานโอ้โหหลานครึ่งหลอดแล้วหลานหลานมาอ่ะไม่แน่ใจฮะแต่บาดักไม่สนใจครับบอกจำไม่ได้ครับตายแล้วชุบชีวิตขึ้นมาทำไมต้องโดนอัดโอ้โหตกพื้นอย่างนี้ เจอนี่ครับยิงซุปเปอร์แล้วไทยประสานกับ assist ของเบจิต้าครับโอ้โหสารพัดประโยชน์ครับ assist เบจิต้าต่อ combo ได้ pressure ได้นะฮะ ไอตัวนี้ที่ assist ดี assist ดีจะเป็นจอมมารบูครับบูคิดนะครับบูเด็กฮะตัวนั้นก็ assist ดีนะครับ สามารถ pressure ได้ดีฮะ ตอนนี้ครับเป็นปู่เจอหลานคู่นะฮะเป็นอัลติเมทโกฮังเจอบาดักนะครับ สูสีครับสองตัวนี้โอ้โหจะเจอเนี่ยเจอสวนเข้าไปครับโกฮัง
他换谁？
อ่าดากอนลัดครับ
把七年悟饭叫出来
บังคับเปลี่ยนตัวเอาอัลติเมทโกฮังมาฮะเอาอะโกฮังแดงเจอโกฮังเหลืองครับ และแตกครับโอ้โหโกยจิกันไม่อยู่นะเจอ pressure ของโกฮังเข้าไปอืมอืมอืม งัดไปยังไงต่อจบยังไงฮะ ตบลงมาแล้วอ่าเปิดซุปเปอร์แล้วไม่มี tag นะฮะยังไม่ tag นะครับโอ้ pressure ต่อให้เตะรัวฮะ โอ้เจอสวนคืนครับโอ้โอ้โอ้นี่ฮะมันพลิกได้นะครับเกมนี้ครับ งัดขึ้นไปแล้ว ตบลงมามาแล้วครับตามสูตรและบาดักยัดซุปเปอร์อือหือเต็มเต็มฮะ เลือดเหลือแค่ไหนครับโอ้โหเลือดยังอยู่เยอะฮะยังปลอดภัยอยู่ครับ
三条血，卡兹诺要爆 sparking，爆了，
โอ้แต่กับแหมแต่กับอูยาครับเปิดอ่าเปิด sparking นะฮะ
可以回血，也可以增加攻击力哦，
โอ้โหแต่ จะไหวไหมครับเนี่ยอยู่โจมตีโดนโจมตีอยู่นะฮะถึงจะเปิด sparking ก็จริง
相当重要的一个解困方式哦。是。
บาดักบาดักปัดแล้วอืมอ้าวพลาดแล้วบาดักกับ combo หลุดฮะ
他那个团是用轻的，呃，轻的跟重的其实都一样，okay 就是不会滑地板。
อ่าแต่โดนอยู่ดีครับโอ้ย เจอดี พี เข้าไปครับแล้วก็บาดักเข้าไปต่อ combo นะครับตรงนี้นี่แหมคือถ้าไม่เปิด
他那个状况啊，多一级。
sparking นี่ตายไปนานแล้วครับเนี่ยเพราะว่า sparking เนี่ยเลือดมันจะฟื้นฟูเลือดนะฮะอ่าน
哇，要是把卡兹诺这个啊漏掉了。
sparking หมดแล้วครับ
这样子对于卡兹诺来讲，这个sparking 没有带走，那对方没意思哦，很亏。
โอ้โหแล้วเจอ นี่ฮะ แหมเกมรับดีนะครับโกอิจิแหมจะชมไม่ได้ฮะชมปุ๊บนี่พลาดเลยฮะ
是。好，再个一八岁啊！
อ่าแล้วพลาดครับ combo หลุดครับ
哎呦，还好 Q 到，因为他没有按快速。
โอ้ยำช้าเป็นยำช้าไม่ใช่บาดักแต่ยำช้าสุขภาพดีฮะยำช้ายังไงยำช้าบุกเข้าไป
是。超技弹可以随着你按键的次数来决定是不是。
ปึกปึกนี่ฮะ
啊，不给你折。
โอ้โหแล้วเนี่ยอ้อมหลังนะซ้ายสวิตอ้อมหลังมั้งครับโอ้โหเนี่ยมุกเยอะครับยำช้าครับ
哎，行，狼牙风风拳。
เจอครับหมัดยูเคียวมาปออื
不过场中呢，风拳我其实并没有办法取得优势，会拉的。
จัดหนักโอ้โห เป็นตัวละครที่บอกว่าต้องอู้ anti-air ครับ
哦，他的转身
anti-air สวยครับต้องบอกว่า
没有狙击确认，这有点可惜啊。
เท่นะฮะใช้ ใช้ชนะนี่คือเท่เลยฮะเพราะว่า
而且刚刚一次击到两个。
หลายๆคนบอกว่ามันกากนะโอ้แต่นี่ครับ anti-air สวยแล้วครับ
对，哦，一圈反击回来，有办法杀掉吗？
โอ้ super jump นี่แพ้ anti-air นะฮะเพราะว่าเป็นเป็น
呃，再加一点，
อ่าอยู่ใน air airborne state นะถือว่าตัวละครลอยอยู่นะครับอ่าแล้วปิดฉากอันติเมโกฮังครับ
对，刚好。这样看起来，呃，两边的优劣势拉近了。对，只要勾一sparking 一消失，就是卡兹诺科的机会。
โอ้ตรงนี้เป็นนี่ครับป๋าเบนะฮะเจอกับอันติเมโกฮัง
哎，消失，消失了。
อันติเมโกฮังนี่ครบเครื่องนะครับทั้งบุกและรับนะฮะ
这样子的话，勾一级还是要很谨慎哦。
ก็เกมบุกก็มี pressure ที่ดีนะฮะแล้วก็เกมเกมโซนก็มี
哦，冲到了！来了，卡兹诺科机会来了。
ยิงพลังขึ้นเต่าไอ้มันเป็นไม่ใช่พลังขึ้นเต่าไอ้
哎呀，
ท่ายิงธรรมดาเนี่ยน่าจะเป็นลำแสงพิศาจนะฮะ
哦，哦，对，被击打会凹哦，所以要
ยิงลูกใหญ่นะครับก็เข้าหายากครับ
对，我要拉出来。
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยโซนหรอกฮะ
不过勾一级
ส่วนใหญ่จะบุกมากกว่าครับเพราะว่า pressure โกฮังนี่เป็นอันดับต้นๆในเกมเลยฮะการ
防守还是成冲到了啊！但后后没办法，没办法转神龙拳哦。
pressure น่ากลัวมากครับ
好，幻影查出来，
มาตั้งรับมันไม่ใช่ฮะมันต้องบุกครับเป็นจุดเด่นของเขาต้องเอามาใช้เต็มที่ครับโอ้แล้ว anti-air อีกแล้วครับคาซุโนโกะ
打背。哦，有在等，太厉害了，
โอ้โหนี่
心理战。对，再把贝吉达叫出来。
โกอิจินี่โดน anti-air ไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย
哎呀，
อ่าไปกีตาร์ไปกีตาร์ยิงยิงแล้ว
这有可能
เข้ามาต่อ combo ครับ
啊，不过还打叉叉，多一级转换。
ยิงเสร็จ vanish แล้วก็ต่อ combo แล้ว
哎呦，失误！
อ่าพานะ combo หลุดอ่าย้ำช้ามาแล้วย้ำช้า
前面，前面，前面，
mix up ยังไงครับโอ้นี่อันนี้อันนี้เขาน่าจะเดาผิดนะอาจจะเดาว่าย้ำฉาเนี่ยจะ
不过还没有，应该不会死。有一球，有一口气，
จะสวิตช์ไปด้านหลังนะเลยกันอีกด้านนึงฮะแล้วก็
有一口气，他拿哦，没有啊，
โดนโจมตีจากด้านหน้าแทนครับและตรงนี้ครับโอ้โหเสร็จย้ำช้าครับ
一球人真的很厉害，哇，一踩一滴啊！
อ่าย้ำช้าปะทะบาดักนะฮะมนุษย์โลครับปะทะชาวไซย่า
不过现在这边是把的关系，所以而且还有气。
นี่เชิงเชิง เชิงเยอะไปไหนครับบาดักบอกไม่สนใจครับ
直接三气大
เอานี่เลยฮะซุปเปอร์ยัดเลยฮะแหมพุ่งมาอย่างนี้บาดักบอกขอยัดหน้าทีนึงเหอะหมันไส้แหมทำมาเก่งเหรอยำช้ามันไม่ใช่แค่ชาวโลกนี่
伤破坏力真的是
เอาแล้วโอ้โหแล้วเลือดเลือดนี่อันติเมโกฮังนี่น้อยกว่าเยอะเลยนะฮะ
哇，那这样子的话就祖祖祖孙对决是，
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
不过时间也不多哦。
อืมตอนนี้ก็ไล่ไล่กวดกันอยู่นะครับอ่าโดยครับเนี่ยโอ้ย anti-air เก่งมากฮะสำหรับคาซูโนโกะและจบเกมด้วยนี่ครับพลังขึ้นเตา
来喽，
อือหือคือแหมวันนี้ anti-air อิ่มเลยกินโดนไม่อิ่มฮะ คาซุโนโกะนี่ป้อนอาหารให้อิ่มเลยฮะโอ้โหโกอิจิ กลับบ้านไปนี่ฝันร้ายแล้วโอ้โหบินบินบินเข้าไปโดนอัดบินเข้าไปโดนอัดบินเข้าไปโดนอัดโอ้โห
卡兹诺克来到了赛点
เอาละครับ championship point ของคาซุโนโกะนะครับ
，Championship Point。
เปิดเกมด้วยโคเทนโกเทนคูดเหมือนเดิมนะฮะ
哇，两边都很谨慎哦，变得很谨慎。
ยังยังไม่พลาดกันทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ครับ
局，我们让
อ่าได้มานิดมาหน่อยฮะอ่าแล้วตรง
青年风暴来哦啊，
对攻的漂亮。
นี้ได้เต็มเต็มฮะได้ combo แล้วครับสำหรับโกอิจิ
就是勾一
ultimate โกฮังระเบิดซุปเปอร์
前的爆发先把烈角压制哦，
อ่าไม่ tag นะฮะไม่มี tag นะฮะ
不要哦，没有回到，
pressure ต่อเนื่องครับสำหรับ ultimate โกฮัง
来了哇，
อ่าแล้วพลาดตรงนี้พลาดครับโอ
快点一，
้ยอย่างนี้เสร็จแล้วฮะนี่
来卡进去
โกเทนคูได้โอกาส combo ครับจะจบยังไงโกเทนคู
看怎么运用。
转下来，
哎，
什么
所以
อ่าเช่นเดิมครับ
东风鬼
选择
super kamikaze attack อ่าต้องเติมคำว่า
一加一，爆发一加一，
god เพราะเป็นผีอื
而且很有力哦。
虽然蓝血很多哦，
มแหม tag มาดีครับสำหรับบาตักอาจจะพลาดนะอ่ะ
哦哦，又有了又有了，
โอ้แล้วพลาดยาวเลยทีนี้ครับ
这边要换吗？这边要换吗？
要换，选择换哦。
ยังไงครับยังไงครับต่อ combo โอ้ยเลือกดากอนลัดครับ
那这样的话，勾腕不利哦，因为这样会被压两次。
啊，战将变个资源
snap ไปฮะ เอา ultimate โกฮังออกมากระทืบซ้ำ
哇！
隐藏，
อือหือนี่ดูการต่อ
带走吗？
combo ครับโอ้โหเป็นไงฮะเรียก assist มาช่วยด้วย
更轻，哇，这气刚刚好远哦。
และ โอ้โหสอง
还可以往前对对，哦，这边全给了哦。
สองหนึ่งสามหนึ่งสามลุมหนึ่งอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วโอ
是，因为他想要让右边在场上哦，当立威会也有优势。
้ย ใช้ซุปเปอร์สามตัวซ้อนกันนี่แหมไม่ตายกันเลี้ยงไม่โตฮะ
卡兹诺克这边，先
เอาละครับสถานการณ์เป็นสามต่อสองตัวละครครับแล้วโอ้บาดักพลาดฮะมาถึงก็พลาดเลยครับและตรงนี้ครับ
把勾一几个切，我把带走，这边一个超接到巴达克，角落的连段。
刚刚有气，
ได้เวลาไล่ยำฮะสำหรับโกเทนคูด
哇，又要叫鬼魂了吗？叫，
เช่นเดิมครับ
什么东风鬼？
ซุปเปอร์โกคามิเซ่ attack โอ้
哇，七三打，
โอ้โอ้นี่ฮะ mix up ดีนะฮะท่านี้เบจิต้ามายังไงฮะเบจิต้า
哇，右边粘到，有两个援助哦，但危险，哇，
เบจิต้ามาเจออีกฮะโอ้โหตอนนี้โกเทนคูโชว์เหนือแล้วครับไม่ต้องถึงมือย้ำช้า
这很痛苦，
คาซูก็บอกเอาแค่โกเทน
转下来，角落在前进啊！
再来一次，
คูเนี่ยแหละ
再一次，什么东风鬼？
ก็ไฮไลท์ได้เหมือนกัน
没人这边等到
哇，
อ่าแล้วเจองัดฮะโอ้ยจะ vanish มาข้างหลังนะฮะ
买东西就好了。
คาซูโนโกะรู้ทันครับโอ้ anti-air สวยด้วยฮะ
啊！
โอ้โหฝันร้ายครับคืนนี้โกอิจิครับโอ้โห
哦，又来了！啊，这卡兹诺克会不会爆出来呢？
เจอ anti-air ไปไม่รู้กี่รอบนะเนี่ย
因为毕竟现在血量很有优势哦。
แต่บาดักตรงนี้ครับยัดซุปเปอร์เข้าไปแล้ว
好，选择爆了。
cross up แหมแต่อีกฝั่งเปิด sparking นะฮะ
状况的啦。
อ่าได้ anti-air คืนเหมือนกันครับแหมไม่ยอมไม่โดนฝ่ายเดียวนะฮะต้องเอาคืนนะครับ
是。
推，
哦，要选择摔结尾。
และยัดซุปเปอร์ และ อ่าใช้ดากอนลัด
Sparking 结束了，被拖到，
ยังไงฮะ mix up
这样子勾一起，
อืมโอ้โหกันได้ครับสำหรับคาซุโนโกะ
哇，又两点多折哦，这一很。
คาซุโนโกะเป็นไฟ
来了两次援助哦，
哦，漂亮解摔。
ไล่ยำคืนบ้างแต่อืมไม่ได้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
冲解掉，拨掉拨掉，
กาดเหนียวทั้งคู่ครับอ่าขอได้แล้วครับอ่าอย่างนี้เสร็จนะอย่างนี้เสร็จนะและเลือดแค่นี้ด้วยถ้า combo ไม่หลุดโกเทนคูดน่าจะไปสวรรค์นะ
转下来。
ยัดซุปเปอร์เข้าไปแล้ว Big Bang Attack
看起来也是
อือเอาแล้วสถานการณ์สองสองนะฮะ
战略风向哦，要搞巴达克拿来打第三只。
อ่าเป็นยำชาปะทะเบจิต้านะครับ อ่า tag เป็น
直接很果断的把
อนิเมะโกฮังมาครับ
换回去哦。
อ่าเป็นโกฮังปะทะเบจิต้านะฮะ
让两边资源看起来
หนังไล่กวนอยู่อ่ะแล้วพลาดครับโอ้เจอเลยครับและแวนนิดมาต่อ combo อืมอืมแหมเปิดท่าไม่ตายพลาดก็ต้องโดนยำนะฮะ ระดับโกจิไม่ปล่อยให้พลาดอย่างนี้นะฮะ พลาดมันอ่าแล้วพลาดแล้วครับโกจิครับแหมกำลังบอกว่าแหม ไปพลาดต่อหน้าโกจินี่โดนยำนะฮะแต่นี่ก็โกจิพลาดเหมือนกันครับแล้วก็โดนยำคืนครับ อ่า combo ลุยฮะ ยังมีโอกาสครับสำหรับโกจิ
必杀技取消是有点麻烦。
โกจิยังไม่ tag นะฮะอ่า tag tag ยังฮะอ๋อเปิด sparking ครับแต่เลือดแค่นี้นี่ sparking จะทนได้ไหมครับ ไม่ได้ได้นะเลือดมันกระชั้นชิดเกินไปครับฝืนตัวไม่ทัน
续着哦。
ตัวสุดท้ายครับบาดักครับ อืมบาดัก pressure พยายาม pressure โอ้ขอสวยครับและตรงนี้ครับ combo แรงครับเพราะว่ามี sparking อยู่นะฮะ
哎哎哎！
จะจบยังไงครับตรงนี้ครับก็น่าจะจบด้วยซูเปอร์ครับเพราะว่าไม่มีตัว tag แล้วฮะ ก็มาลุ้นเลือดฮะว่าจะเหลือเลือดเท่าไหร่ครับ ultimate โกฮังโอ้โหเลือดเหลือเยอะเลยฮะจากเมื่อกี้นะฮะ
这个气段没留好。
อืม อ่ะยำฉาโดนงัดฮะยำฉายังไงยำฉาล่วงไหม โอ้โอ้เจอครับแหมเล่นจะเล่นโกฮังครับ บังคับเปลี่ยนตัวมาอ่าแล้วเจอโกฮังสวนเข้าไปครับ อ่าพาโกฮังพาครับเอาอย่างนี้เสร็จบาดักครับ อย่างนี้วัดกันตัวสุดท้ายแล้วครับระหว่างยำฉากับบาดักครับโอ้ เรียบร้อยฮะ
超鸡蛋，再加上
เอาแล้วครับเจอนี่ฮะตัวมีมของของการ์ตูนฮะยำฉาครับยำฉาผู้เป็นมีมฮะมีมตลอดกาลนะซุปเปอร์มีมฮะ และนี่ฮะยำฉาโดนไปก่อนเลยฮะ เจอซุปเปอร์ยัดเข้าไปอืมอืมเจอพลัง ตูม โอ้ยำฉาถ้าจะแย่ยำฉายำฉายังไง pressure โอ้ยไปหลังครับอ้อมหลังแล้วไปฝั่งหนึ่ง และปึ๊ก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 โชว์หมุนปั่นลงมาแล้ว มัดพายุเคี้ยวหมาปาก โอ้ยอจ้า โอ้โหเลือดเหลือติ่งแล้วฮะ แบบนี้นี่แบบนี้นี่เรียบร้อยฮะ dive kick แล้วต่อ combo คาซูโนโกะเป็นแชมป์นะฮะโอ้ เสียงกิ๊กกาเกียวกาวนี่โอ้โหมหาศาลนะเพราะทุกคนนี่แบบว่า ทึ่งนะฮะ ทึ่งในการเล่นหยำฉาของแกนะเพราะว่าก่อนจะรอบชิงชนะเลิศเนี่ยแกเอาหยำฉาเนี่ยโชว์แบบโชว์เหนือมาตลอดเลยครับ
这个人已经拿了斗魂两，这是第二个项目的冠军。
对，太厉害了。
去年也是这种情况哦。
是。
对，好。